สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล เป็นหน่วยหลักสำคัญในการบริหารจัดการศึกษาสู่การพัฒนาคุณภาพประชากรวัยเรียน พัฒนาคนให้มีความรู้ ทักษะมีคุณลักษณะตามมาตรฐานความรู้ มาตรฐานการปฏิบัติงาน และมาตรฐานวิชาชีพ ที่สามารถกำหนดวิสัยทัศน์ที่สอดคล้องกับนโยบายทางการศึกษา ต่อการพัฒนา โดยบริหารจัดการศึกษาเป็นระดับเครือข่าย 16 เครือข่าย โดยใช้ฐานอำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองสตูล มีเครือข่ายสันหลังมังกร เมืองสตูล พญาบังสา ชัยพัฒน์ อำเภอควนโดน มีเครือข่ายควนโดน อำเภอควนกาหลง มีเครือข่ายดอกกาหลง ทุ่งนุ้ยสัมพันธ์ อำเภอท่าแพ มีเครือข่าย บาราเกตไผ่สีทอง อำเภอทุ่งหว้า มีเครือข่าย ทุ่งหว้า อันดามัน สุไหงอุเป สเตโกดอน อำเภอมะนัง มีเครือข่าย มะนัง และอำเภอละงู มีเครือข่าย ภูผาวารี ปากน้ำแหลมสน เสมากำแพง เครือข่าย ละงู โรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เกาะจำนวน 11 โรง โรงเรียนบ้านตันหยงอุมา ชัยพัฒนา โรงเรียนบ้านเกาะยะระโตดนุ้ย โรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะ โรงเรียนบ้านเกาะยาว โรงเรียนบ้านตันหยงกาโบย ชัยพัฒนา โรงเรียนบ้านตันหยงกลิ่น โรงเรียนบ้านเกาะสาหร่าย ชัยพัฒนา โรงเรียนบ้านเกาะบูโหลน โรงเรียนเพียงหลวงสี่ในทูลกระหม่อมหญิง อุบลรัตนราชกัญญา โรงเรียนบ้านตำมะลังเหนือ และโรงเรียนบ้านตำมะลังใต้ ประชากรวัยเรียน 1,800 คน มีประชากรทั้งหมดโดยประมาณจำนวนกว่า 15,000 คน ประชากรประกอบอาชีพ ประมง ทำสวน รับจ้าง นับถือศาสนาอิสลาม ศาสนาพุทธ และอื่น ๆ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนพื้นที่เกาะ โดยใช้กระบวนการพิเศษ โดยใช้กระบวนการพิเศษ ปีการศึกษา 2562 ได้ดำเนินการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา โดยใช้กระบวนการพิเศษ ซึ่งมีกิจกรรม 5 ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นการวางแผนการดำเนินงาน ขั้นการปฏิบัติการ ขั้นการควบคุม นิเทศ กำกับ ติดตาม ขั้นการประเมินผลการดำเนินงาน และขั้นการเผยแพร่ข้อมูล โดยมีวัตถุประสงค์ให้เกิดคุณภาพการศึกษาในขอบเขต 3 ด้าน คือ ด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านการบริหารจัดการ และด้านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กระบวนการพิเศษมี 5 ขั้นตอนตามลำดับดังนี้ ขั้นที่ 1 P Planning การวางแผนการดำเนินงาน ลำดับขั้นตอนต่างๆ ในการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนพื้นที่เกาะให้บรรลุเป้าหมาย ขั้นที่ 2 I Implementation การปฏิบัติการในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนพื้นที่เกาะใน 3 ด้าน ได้แก่ ด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการพัฒนากระบวนการบริหารจัดการ และด้านการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ขั้นที่ 3 C Control การควบคุม นิเทศ กำกับ ติดตาม การดำเนินงานให้อยู่ในแผนงานที่วางไว้ ขั้นที่ 4 E Evaluation การประเมินผลการดำเนินงาน เป็นการประเมินผลการขับเคลื่อนผลการพัฒนาคุณภาพใน 3 ด้าน ได้แก่ ด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการพัฒนากระบวนการบริหารจัดการ และด้านการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ขั้นที่ 5 D Diffusing การเผยแพร่ข้อมูล ข่าวสาร สู่สาธารณประโยชน์ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ ข้อค้นพบ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศของโรงเรียน คุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาด้วยรูปแบบกระบวนการพิเศษ 3 ด้าน คือ ด้านคุณภาพผู้เรียน ส่งผลผู้เรียนในโรงเรียนพื้นที่เกาะ พัฒนาการศึกษาด้านคุณภาพ อยู่ในระดับมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 83.42 ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านความมีวินัย ร้อยละ 95.92 ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ระดับคะแนนสูงสุด ได้แก่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ วิชาภาษาอังกฤษ ร้อยละ 87.54 การใช้กระบวนการพิเศษ ผลงานเชิงประจักษ์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนพื้นที่เกาะ ขยับผลสำเร็จทางการศึกษาสูงขึ้น อาทิ โรงเรียนบ้านเกาะยาว มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2562 ขยับจากอันดับที่ 66 เมื่อปีการศึกษา 2561 เป็นอันดับที่ 15 จาก 159 โรงเรียน โรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะ มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2562 ขยับจากอันดับสุดท้ายเมื่อปีการศึกษา 2561 เป็นอันดับที่ 149 จาก 159 โรงเรียน นักเรียนเรียนรู้ทักษะอาชีพ ประกอบอาชีพได้ อาทิ นวดแผนไทย บริการด้านการท่องเที่ยว ผลิตผ้าบาติก แจกันกระดาษ เกษตรพอเพียง ผลิตภัณฑ์จากโครงการบริหารการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม และอื่นๆ ด้านการบริหารจัดการ ผู้บริหารโรงเรียนในพื้นที่เกาะ มีการพัฒนาคุณภาพอยู่ในระดับมากที่สุดในภาพรวมร้อยละ 86.78 รวมทั้งการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ การกำหนดเป้าหมาย การจัดระบบสารสนเทศ การพัฒนาวิชาการตามหลักสูตรสถานศึกษา การบริหารจัดการคุณภาพสถานศึกษา ผลการพัฒนาที่เกิดกับผู้บริหารสถานศึกษา 10 ตำรวจเอกจรัญหนูชู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะยาว ได้รับโล่รางวัล ครูดีศรีสตูล ประเภทผู้บริหารเนื่องในงานวันครู ครั้งที่ 64 พ.ศ. 2563 นายจรูญโรจน์สุนทรนันท์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตำมะลังเหนือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่บกพร่องทางร่างกายม.1 ถึงม.3 การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ประจำปี 2562 ด้านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญของโรงเรียนในพื้นที่เกาะ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการพัฒนาทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาเป็นอย่างดี และเกิดประโยชน์กับชุมชนและสังคม การสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างฐานการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ
ใช้กระบวนการพิเศษโมเดล นะครับก็สามารถที่จะพัฒนาไอ้ผลสำเร็จโดยเฉพาะพื้นที่เกาะแต่ยังไงเสียก็ต้องใช้กระบวนการโดยการมีส่วนร่วมของคณะครูแล้วก็ผู้บริหารนักเรียนที่จะทำให้ผลสำเร็จสูงขึ้น
การใช้กระบวนการพิเศษผลงานเชิงประจักษ์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในพื้นที่เกาะขยับผลสำเร็จทางการศึกษาสูงขึ้น ผลงานนักเรียนที่ได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภูมิภาคภาคใต้ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับ 1 และรองชนะเลิศอันดับ 2 ผลการแข่งขันการวาดภาพระบายสีประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินม.1 ถึงม.3 ชนะเลิศ โรงเรียนบ้านตำมะลังเหนือ เด็กชายชาววัน หลงสามะ เป็นโรงเรียนต้นแบบการบริหารจัดการขยะและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะ โรงเรียนปรับภูมิทัศน์เหมาะสมส่งเสริมต่อแหล่งเรียนรู้ เหมาะสมกับเป็นโรงเรียนที่อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวของชาวต่างชาติ ภูมิทัศน์ที่ร่มรื่น สวยงาม น่าเรียน น่าอยู่ น่าชื่นชม ส่งผลให้มีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ให้การสนับสนุนการดำเนินงานของสถานศึกษาอย่างมากมาย ได้รับการยกย่องเป็นโรงเรียนต้นแบบ ซึ่งมีการศึกษาดูงานจากหน่วยงานรัฐต่างๆ อย่างความภาคภูมิใจของครู นักเรียน และชุมชน
โรงเรียนบ้านเกาะอาดัง
วัตถุประสงค์หลักๆ ก็คือเพื่อมาติดตามโครงการบริหารจัดการขยะ แล้วก็การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโรงเรียน และชุมชนบนพื้นที่เกาะ เป็นกรณีศึกษานะครับ พวกเราของโรงเรียนบ้านเกาะอาดัง
รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีมากนะคะ ที่คณะได้เป็นห่วงเป็นใยกับโรงเรียนบ้านเกาะอดังนะคะ แล้วก็ให้ความอนุเคราะห์ให้ความอำนวยความสะดวก มีปัญหาทุกอย่างทุกเรื่องนะคะผอ.โรงเรียนบ้านเกาะดังก็จะประสานกับท่านผู้ใหญ่นะคะ ยินดีที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกกิจกรรมนะคะ
การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในพื้นที่เกาะโดยใช้กระบวนการพิเศษ ส่งผลให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทั้ง 3 ด้าน ดังกล่าวแล้ว แก่ประชากรวัยเรียนในโรงเรียนพื้นที่เกาะ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของจังหวัดสตูล สนองพระราชปณิธานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่มีพระราชปณิธานด้านการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้พสกนิกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี ความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในพื้นที่เกาะด้วยกระบวนการพิเศษส่งผลให้ในปีการศึกษา 2563 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล ใช้กระบวนการพิเศษ พัฒนาโรงเรียน ครอบคลุมเต็มพื้นที่ทั้งจังหวัด 159 โรงเรียน เป็นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล ภายใต้ รวดเร็ว ถูกต้อง โปร่งใส ใส่ใจบริการ มีมาตรฐาน สานฝันสู่ความเป็นเลิศ